ตั้งสระน้ำ INTEX ทำงานระเบียงด้วยนะครับ เตรียมพื้นที่ยังไงให้รองรับงานระเบียงกับตัวสระน้ำ INTEX ของเราได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับผมตามมาเลยครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสระน้ำ INTEX สระสำเร็จรูประบบเกลือสามารถมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะ อยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพนี่เองนะครับ เราก็มีบริการส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศ ติดตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งพัน บ้าน แล้วก็มีคลิปรีวิวสระน้ำจากบ้านลูกค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คลิปนะ แล้วก็มีผู้ติดตามรวมกันทั้งหมดนะครับผม สี่แสน คนเลย สามารถแอดไลน์สอบถาม at family pool day เข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมชิมจากร้าน Family Pool Day นะครับมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาเยอะนะครับผมว่าอยากทำสระน้ำแล้วก็ทำงานระเบียงด้วยต้องเตรียมพื้นที่ยังไงคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับขั้นตอนแรกนะถ้าเป็นพื้นดินอย่างนี้เนี่ยครับก็คือไม่เรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอาดินนะครับผมซื้อดินเป็นดินลูกรังก็ได้เอามาถมปรับพื้นดินนะวัดระยะวัดความสูง วัดระดับน้ำให้มันถมนะสูงกว่าพื้นถนนสักนิดนึงนะเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับผมพอเอาดินลูกรังเนี่ยมาปรับเสร็จแล้วนะผมก็เอาแมคโครมาเกลี่ยๆนะครับเยียบๆให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับผมปรับแค่หน้าดินก็พอขั้นตอนที่สองเราก็จะทำการนะผมเช็คดินก่อนนะว่าดินในพื้นที่นั้นเนี่ยนิ่มหรือเปล่าถมใหม่หรือเปล่าถ้าเป็นต่างจังหวัดดินแข็งแน่นอนครับไม่ต้องเช็คเลยนะยกเว้นแต่ถมใหม่แบบถมสูงเป็นเมตรถมไม่ถึงปีอันเนี้ยต้องลงเข็มด้วยนะครับแต่ถ้าในกรุงเทพนะครับอันเนี้ยแนะนำเลยว่าถ้าจะทำงานระเบียงหรือว่าขุดลงไปเนี่ยหรือตั้งรอยพื้นเนี่ยต้องลงเข็มก่อนนะซึ่งเข็มที่เราใช้นะก็เป็นเข็มหกเหลี่ยมนะครับผมยาวสี่เมตรก็คือใช้รถแมคโครในการกดเข็มลงไปแผ่ให้กระจายในพื้นที่ที่เราจะทำงานระเบียงสระว่ายน้ำความพิเศษของเข็มตัวนี้นะครับผมก็คือรูด้านหนึ่งจะเป็นด้านเล็กอีกด้านหนึ่งจะเป็นรูใหญ่ขึ้นมานะเรากดรูด้านใหญ่เนี่ยลงไปเพื่อให้ดินมันอัดรูเข้าไปนะให้แน่นขึ้นนะครับมาถึงขั้นตอนต่อไปนะช่างก็จะทำการถมทรายนะครับโดยใช้ทรายหยาบก็คือทรายหยาบทั่วไปนะครับผมสั่งซื้อได้พวกร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับเอามาลงเพื่อปรับนะฮะตัวพื้นให้มันเรียบเสมอกันก่อนที่จะเทปูนนะมาถึงขั้นตอนต่อไปนะถ้าปรับทรายเรียบแล้วเนี่ยช่างเขาก็จะเตรียมนะครับผมเอาเหล็กเป็นอันนี้เป็นไวเมดนะนี่นี่เขามาสำเร็จอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะผูกเองก็ได้นะนี่ใช้ประมาณหกหุนนะครับผมใช้เหล็กใหญ่นิดนึงนะครับผมถ้าไวเมดบางๆนี่ไม่แนะนำนะใช้ประมาณหกหุนนะครับจะผูกเองก็ได้ซื้อเหล็กเส้นมาหรือว่าถ้าง่ายๆหน่อยก็แบบประหยัดเวลาหน่อยนะก็ซื้อเป็นเหล็กม้วนมาเลยนะครับเป็นไวเมดแบบนี้ม้วนมาแล้วก็มากางนะครับผมแล้วก็เอามารองรับเทปูนเพื่อให้ตัวปูนนะครับผมแข็งแรงยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะรองลูกปูนความหนาประมาณห้าเซนความสูงห้าเซนนะเพื่อที่เวลาเทปูนนะครับผมปูนจะได้อยู่ใต้เหล็กนะเหล็กจะได้อยู่ตรงกลางของปูนพอดีนะเราจะเทหนาสิบเซนนะฮะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับผมรถปูนก็มาละอันเนี้ยสั่งปูนที่แผ่นปูนใกล้บ้านได้นะครับก็จะใช้ความแข็งแรงความหนาแน่นใน strength อยู่ที่ เอส ที สองสี่ศูนย์นะครับผมในการเอามาเทนะก็คือโทรสั่งรถปูนเลยนะเขาจะถามว่าใช้ strength เท่าไหร่นะก็บอกว่าสองสี่ศูนย์นะครับผมแล้วก็เทบนพื้นนะบนแบบนี้ได้เลยซึ่งถ้ารถปูนที่มาลงนะฮะผมเวลาเขาเทเนี่ยเขาจะไล่เทจากด้านในก่อนแล้วก็ช่างนะครับผมก็จะรีบปาดนะครับผมให้เรียบเสมอกับเจ้าตัวนะฮะแบบเหล็กตัวนี้นะฮะ ที่เขาเตรียมไว้เวลาเทเนี่ยเขาก็จะปาดปูนให้เสมอกับเจ้าตัวแบบตัวนี้นะครับผมนะก็จะได้ที่สิบเซนพอดีขั้นตอนต่อไปอันนี้สำคัญเหมือนกันให้ช่างนะครับผมทำการขัดมันโดยวิธีการใช้เครื่องก็ได้อย่างของเราเนี่ยมันพื้นที่เยอะจะใช้เครื่องในการขัดมันนะครับผมหรือว่าใช้นะครับวิธีการของช่างก็ได้แต่ว่าบอกช่างไปเลยขอพื้นเรียบขัดมันนะเพราะว่าเวลาที่ขัดมันแล้วเนี่ยพื้นจะเรียบเสมอกันไม่มีหินโผล่นะฮะแล้วก็ไม่มีแบบเศษปูนโผล่ขึ้นมาเลยแต่ถ้าไม่ฉาบเรียบขัดมันนะบางทีมันจะมีหินโผล่ขึ้นมาปูนไม่เรียบบ้างทำให้เวลาเราปูสระลงไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการแบบเดินเหยียบไปแล้วเจ็บเท้าได้แล้วก็อาจจะทำให้ผ้าใบของสระเนี่ยรั่วได้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเทพื้นขัดมันเรียบก็สามารถติดตั้งนะครับตัวผ้าใบตัวสระว่ายน้ำได้เลยถ้าไม่ทำระเบียงนะก็สามารถตั้งสระได้เลยแต่ถ้าทำงานระเบียงนะครับผมแนะนำว่าทำโครงสร้างระเบียงให้เสร็จก่อนเลยแล้วตัวสระน้ำ INTEX ค่อยไปติดตั้งทีหลังสุดนะครับแน่นะซึ่งถ้าใครมีช่างในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยอยากได้สระน้ำ INTEX พร้อมงานระเบียงสวยๆแบบลูกค้าของเราแบบนี้นะครับผมก็สามารถเอาแบบของเราไปได้ซึ่งเรามีแบบก่อสร้างงานระเบียงของทุกรุ่นไว้รออยู่แล้วนะครับผมถ้าใครไม่มีช่างเองนะครับเรามีบริการแบบครบวงจรเลยก็คือมีช่างไปดูหน้างานไปทำงานระเบียงให้พร้อมเบ็ดเสร็จเลยพร้อมติดตั้งสระว่ายน้ำไม่ต้องทำเลยจ่ายตังค์อย่างเดียวเราทำให้หมดเลยทุกขั้นตอนแบบนี้นะครับใครสนใจสระน้ำ INTEX ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งจองได้เลยนี่ครับข้างล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน YouTube ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีความรู้ดีๆรีวิวดีๆสำหรับสระน้ำ INTEX มามอบให้อีกนะฝากกดติดตามให้ด้วยไปละขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อสระน้ำ INTEX สามารถแอดไลน์ at family pool day เข้ามาได้เลยนะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับผมไปถึงรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่สุดที่สามารถทำงานระเบียงรอบสระได้ตั้งถาวรได้เลย ดูแลง่าย ใช้งานง่าย ราคาย่อมเยาสามารถแอดสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ